ไข่ เปลือกไข่ที่มันฟักออก แล้วก็มีไข่เน่า ไข่ฟักบ่ได้เว้ย เฟี้ยงไว้ห้องฮังไก่ ไก่เฮ็ดฮัง ไก่สิไข่แล้ว ก้อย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 แล้ว หา ไก่ ไก่น้อย โอ้ ฟักได้หลายตัวอยู่ ลูกเจี๊ยบ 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 มันก็หลายตัวจ้ะ เก่งเถอะวะ ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ แต่หลายตัวอยู่เด้อ เออ นี่ลูกเท่าเลยวะ ตุ้มลูกดีๆ อากาศเย็น ตุ้มลูกดีๆ ก่อน ไข่ เปลือกไข่ที่มันฟักออก แล้วก็มีไข่เน่า ไข่ฟักบ่ได้เว้ย หลายหน่วยอยู่ หัวมันไข่ซ้อนกัน บ่รู้ ไข่ซ้อนกันหลายหน่วย บ่รู้ว่าแม่ใดเป็นแม่ใด เดี๋ยวเฮาก็ เนี่ย ดังกุลุกกุลิกแล้ว เดี๋ยวเฮาจัดการทำความสะอาดตัวนี้ เอาไปตากแดด เอาไปตากแดดแล้วก็ เอ๊ะ ดังกุลุก ได้ยินบ่ พี่น้องได้ยินบ่ เอาไปตากแดดฮะ ตากแดดฆ่าเชื้อซะก่อน เดี๋ยวมาเฮ็ดฮังใหม่ เฮ้ย กำลังจะบ่ นี่ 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 กำลังแตกมานี่ เดี๋ยวเฮาเลือกไว้ ไข่เน่าหมดเลย ไข่ซ้อนกันน่ะ ฮังหลายๆ ก็บ่น่ะ เป็นนิสัยไก่ที่มันน่ะ เดี๋ยวเฮาทำความสะอาดดอก เดี๋ยวไปตากแดดกัน จะเชื่อ ต้องใส่ไฟ เพื่อมีไฮมีเชื้อโรค เดี๋ยวฮังเนี่ยเอาไปทำความสะอาดล้าง เราไปตากแดด อันนี้ต้องเอาไฟจุดเลย จะเอาไว้คือเก่าบ่ได้ล่ะ เพราะว่า